ตอนนี้ผลปีศาจห่างจากเรา 60 เมตรนะครับคนดู ไปดูกันผลอะไร เฮ้ยเฮ้ยเหลือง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 คนดู เฮ้ย สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่ผม Wine 1133เดิมนะครับนะคุณผู้ชมครับวันนี้เราก็กลับมาอยู่กับ Blox Fruits กันอย่างเช่นเคยนะครับคุณผู้ชมครับจาก 2 คลิปที่แล้วที่เราทำไปปลดล็อกพลังล่าผลโมจิ และพลังล่าผลพระนะทุกคนมาวันนี้เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปปลดล็อกพลังตามล่าผลเสือนะครับเป็นผลที่ drop ยากที่สุดใน Blox Fruits นะครับทุกคนเรามาดูกันว่าผลเสือจะออกยากแค่ไหนนะครับทุกคนเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาอันดับแรกขอสุ่มผลปีศาจก่อนเลยแล้วกัน สูตรผมบอกเลยว่าผมจะชอบใช้สูตรนี้นะทุกคนนะเดินมาให้ตรงนะครับทำมุมองศาให้ได้ หักซ้ายนิดนึง คือผมทำบ่อยมากสูตรเนี้ย เดินตรงแล้วก็หักซ้ายนะครับจากนั้นเรามาสุ่มเราก็จะได้เป็นผลหลักล้านนะครับทุกคน3 2 1มาครับผมปั๊บเข้าให้โอ้โห ล้านซะที่ไหนล่ะ <laughs> สปินโอ้เอาซะเขินเลยนะเมื่อกี้อาจจะผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยนะทุกคนมาเอาใหม่มา รอบนี้เราจะเดินแบบซิกแซกหน่อยซิกแซกหลบมุมเสามาเก็บกล่องนะครับ แล้วก็เดินหลบกลับมาที่เสาต้นนี้ต้นเดิมนะครับวนออกมาทางด้านซ้าย ทำมุมตรงมาตรงที่ที่สุ่มเลยนะครับทุกคนและเราก็จะสุ่มเลยนะครับหลักล้านจงมาเพียง โอเคครับเปิดหัวมาก็เกลือเน้นๆทั้งสองเลยนะครับทุกคนนะ <laughs> โอ้โหชะตากรรมผมจะเป็นยังไงเนี่ยวันนี้ดวงจะดีหรือเปล่าไปลุยกันครับ แรงไปไหมแอดมิน แรงไปไหมจ๊ะ ตายโอเค
1 hour later.
อะไรจะ drop ครับ ต้องเปิดฮาคิตีด้วยนะ เพราะว่าฮาคิตัวเล็กยังไม่ครบเลย เก็บฮาคิยังไม่ครบ 5,000 ทำ V2 ไม่ได้เลย ผลหลักล้านต้องมาแล้วว่าจังหวะเนี้ย หลักล้านต้องมาแล้วทุกคนตัวอยู่ไหน ปึ๊บนี่แน่เรียบร้อยครับทุกคนโอ้โห <laughs> ผลน้ำแข็งฮะ รอบนี้ เอาน้ำแข็งแล้วก็ไฟอยู่ด้วยกันแล้วกัน <laughs> แข็งกับไฟเกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้วฝั่งไหนวะ ฝั่งนี้เหรอสโน จริงด้วยครับทุกคน มา ผลเทพๆโหดๆมาเลยมาเลยมาเลยชึบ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 เฮ้ยไม่ใช่ข้างล่าง ผิดทาง ผลเลยวะ ผลอะไรอะไหนวะ ข้างหลังเหรอ อ๋อ ผลสปริง โอ้โห น้องโอ้ยน้องเลเวล3เองเอาไป ปุ๊บ สปริงพี่ให้ ให้เขากินจริงเหรอ เลเวล3อ่ะผลสปริงเย่ ผลปีศาจเกิดครับทุกคนทางไหนวะ 1,000 เมตร ทางนู้นเหรอไม่ใช่ ก่อเค้กก่อเค้กครับก่อเค้กก่อเค้กปึ๊บนี่ไง แม่นยิ่งกว่าจับวางผมบอกเลยผลอะไรครับทุกคน100 เมตรตรงไหนวะ ปึ๊บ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 เอา ปึ๊บเฮ้ยเจอแต่กล่องยังไม่เจอผล อยู่ไหนวะ ผลหลักล้านจงมา20 เมตร25 20 19โอ้โห โอ้โห ผลโซกัง ไม่ใช่ผลเทพนะครับผลกะได้เวลาสุ่มผลปีศาจของเราแล้วนะครับใช้สูตรหน่อยแล้วกัน เปิดกีตาร์1 ที สุ่มเลยครับ เป็นการบังตาแอดมินนะครับปรับเขาให้ว่าแล้ว <laughs> บังตาแอดมินเป็นไงล่ะฮะเป็นการบังตาแอดมิน <laughs> กิโลฟูดอ่ะตัวนี้ดิ ตัวนี้ใช้อะไรดี ตัวนี้เราต้องใช้ skill X นะครับปึ๊บนี่บังตาแอดมินปึ๊บ มา ปรับเข้าให้โอ้โห ทำไมผมรู้สึกท้อเองทุกคนมีแต่ผลกากๆทั้งนั้น ลง Windows ใหม่แม่งจำรหัส Blox Fruits ไม่ได้สักรหัสเลยทุกคนรหัสผมเยอะๆหายหมดแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรผมไม่ได้ซีเรียสผมจำแค่2ตัวนี้ก็พอมาทดสอบฝีมือหน่อยทุกคนไม่ได้เล่น Blox Fruits หลายวันละฝีมือตกปะเนี่ย ไหนดูดิ ผลเสือเราเป็นไง ฝีมือ drop หรือเปล่า1 2 3 4แตกหนึ่ง พาก่อนเลยแล้วกัน โรงงานไม่สนเอาคนก่อนจังหวะนี้ ผลปีศาจค่อยเอา เฮ้ยปิงจัดเลยดูดิ โอ้โห ยางแหลก ไปไหน พ่อหนุ่มผลพระล่วงไปหนึ่งครับตัวต่อไป พ่อหนุ่มโมจิแน่นอน ย่ำกระหม่อม โคตรแหลกอะทุกคน โอเคได้อีกหนึ่งครับผลปีศาจเราไม่สนนะครับ <laughs> ไม่ได้สนผลปีศาจเลยนะจะเอาคนอย่างเดียวเลย เอ้ยโอ้ปิงจัดเลยเซิร์ฟโคตรปิงเลย โอ้เซิร์ฟอย่างปิงเลยทุกคนไปถึงเราไม่ได้ผลปีศาจก็ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยก็ได้กระตืบคนครับรีบเร็วรีบเร็วผลเสือ drop แน่เลยเนี่ยผมว่าเนี่ย700 เมตรห่างจากตรงนี้ผมว่า ท่าเรือ4ไม่ใช่74 75คาเฟ่เหรอ ใกล้ๆคาเฟ่ด้วย
Wow.
ปึ๊บ เอาฝั่งนี้แน่นอนเลยทุกคน มีใครมาตุ๋ยแล้วไหม โลกนี้มันโหดร้ายนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสีอะไรสีดำๆเหรอ โอ้สีดำๆ <laughs> ผลบอมครับทุกคน ผลบอมฮะ เสือมาแล้วโอ้โหเต็มเลยข้างในทุกคนจังหวะนัวๆพี่เสือชอบ พี่เสือชอบฆ่าก่อนเลยหนึ่งตัว จึ๊บย่ำกระหม่อมไปอีกหนึ่งแตกไปหนึ่งครับทุกคนได้มาหนึ่งตัวใครไม่รู้แหละพี่เสืออัดอย่างเดียว นี่ครับ ไม่เน้นโรงงานครับเน้นคนครับผมมาใครก็ได้ โอ้ปิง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 จัดเลย ไม่เน้นโรงงานครับผมเน้นคนครับ ย่ำกระหม่อม เอาไปกินไม่รู้โดนใครบ้างแหละเอาคนอย่างเดียวตอนเนี้ย เป็นเปิดเผามิง มันมีคนเข้าหัว10 ล้านอยู่นะครับคนหนึ่งทุกคนเอาไปกิน เอาไปกิน ใครเอ่ยพ่อหนุ่มเผามิงไอ้นี่เหรอ10 ล้านใช่ปะ ใช่ไอ้ตัวนี้ไม่10 ล้านน่ะ อยู่ไหน อยู่ไหนเอ่ย เจอแล้วทุกคน ไม่เอาครับจะเอาค่าหัว10 ล้านครับผม ผลปีศาจเราไม่เอานะเรียบร้อยครับพ่อหนุ่มค่าหัว10 ล้านแตกแล้วครับทุกคน มา มีใครให้เราฆ่าต่อได้บ้าง ชึบอึบอึบเอ้ยใครจ้าเอ๋เบบี้มีใครฆ่าได้บ้างฮัลโหล มีใครผมฆ่าได้บ้าง มีใครฆ่าได้บ้าง พ่อหนุ่มผลโมจิบ่ฮะใคร หมดยัง หมดยัง อ๋อหมดแล้วนะครับโอเคครับ ผมครับ อีกแค่150 เมตรเท่านั้น100 เมตร หน้าบอส ใช่แน่ๆ อุ้ยอุ้ยมีแสงทุกคน คนดู มีแสงสีทองอะไรเอ่ย โอ้โห ผมก็คิดว่าผลมังกรนะไม่ไงเห็นเขียวๆโอ้โห แม่งหลอกตาผมคนดู มันหลอกผมอีกแล้วจุดนี้แหละครับเป็นจุดที่เคยแบบได้ผลดีเยอะมากๆนะ โอ้โห มันหลอกผมคุณหลอกดาวได้ไงเนี่ยเหรอ ผมเห็นเป็นแสงเลยคือแบบโคตรดีใจอ่ะตอนแรกอ่ะยังไงก็แบบผลดีแน่ๆเลยอะไรประมาณเนี้ย โอ้โห บาเลียนะครับ ผลโสกัง
1 hour later.
ตอนนี้ผลปีศาจห่างจากเรา60 เมตรนะครับคนดู ไปดูกันผลอะไรเฮ้ยเฮ้ยเหลือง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 คนดู เฮ้ย โอ้โห ผลเสือโอ้โห ผลเสือ drop ครับทุกคนในที่สุดก็ drop นะคือเป็นอะไรที่โคตรยากอ่ะโอกาสคือแบบ1 ใน 10,000อ่ะ โอ้โห เกินไปเปล่า เฮ้ย มันเกินไปแล้วผลเสือเกินไปแล้วโอ้โห <laughs> ผลเสือ drop ครับทุกคน โคตรดวงดีอ่ะ โอ้โห จัดเก็บเลยแล้วกันครับ ดวงดีจัดๆโอ้โห ไม่มีอะไรดวงดีเท่านี้แล้วนี่คือที่สุดของดวงแล้วบอกตรงไม่มีคนไหนที่ดวงดีเท่านี้อีกแล้วโอ้โห บอกเลยว่าสุดมากๆนะครับ <laughs> โคตรโคตรลุ้นอ่ะโคตรดีใจอ่ะ